สวัสดีแฟนหงแดงทุกท่านนะครับผม นัดที่สองของเรานะครับผมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไปพูดกันถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันนะครับ คืนนี้นะครับนอนเช้ากันอีกแล้วครับตีสองครับไม่ได้นอนกันอีกแล้ว แล้วก็ยังเจอศึกหนักครับอย่างอาแจ็กครับบอกได้เลยว่าเหนื่อยอีกนัดหนึ่งแน่นอนครับเพราะว่า ฟอร์มของอาแจ็กนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับหกนัดนี้ชนะรวดไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้ต่างกับเราสิ้นเชิงนะครับ ก็ประตูของเรานะครับเป็นอลิสันเบเกอร์เหมือนเดิมนะครับ เซนเตอร์คู่นะครับเป็นฟานไดน่าจะจับคู่กับเจลมาติปนะครับเพราะว่าโจโกเมสนะครับก่อนหน้านี้ก็ฟอร์มก็เละเทะนะครับกลับคืนฟอร์มเดิมนะครับฟอร์มเก่งของเขานะครับไม่ละเอียดเหมือนเดิม ก็น่าจะเป็นมาติปได้ลงมา ส่วนแบ็คทั้งสองข้างเนี่ยต้องรอลุ้นว่าโรเบอร์สันเนี่ยจะได้ลงไหมนะครับเพราะว่าเหมือนมีข่าวว่าได้รับอาการบาดเจ็บนะครับอาจจะเป็น คอตตัสซิมิคาร์ลงมานะครับ ส่วนเทนนะครับก็ไม่มีใครแทนกันนะครับช่วงนี้เพราะว่า เหลือเขาอยู่คนเดียวที่เล่นได้นะครับก็ โดนวิจารณ์หนักเลยครับเพราะหนุ่มคนนี้ก็ ขวัญใจผมเลยนะครับคนนี้อย่าว่าเขาเยอะ ส่วนกองกลางนะครับฟาบินโยเตียโกเอเลียต เตียโก้นี้ ไม่รู้ว่าฟิตขนาดไหนแต่จำเป็นต้องเข็นลงนะครับยังไงก็ต้องเข็นลงครับใช้คำว่าเข็นลงเลยเพราะว่าต้องลงมาแบกน้องๆในทีมนะครับไม่งั้นถ้านัดนี้ยังแพ้อีกบอกเลยว่าการเข้ารอบเนี่ยเหนื่อยแน่นอนครับส่วนสามประสานข้างหน้าเนี่ยต้องเป็น พ่อหนุ่มพลังใบนะครับผมกับโมซาร่านะครับคู่เดิมครับตรงกลางเนี่ยผมคิดว่าควรจะส่งดาวินนูนเยสลงนะครับเพราะว่า น่าจะลองให้เขาลงเก้าสิบนาทีเต็มๆดูนะครับผมถ้าได้เรื่องไม่ได้เรื่องไงก็มีตัวเปลี่ยนลงมา เยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ ก็ นักเตะเราก็เจ็บเยอะเหลือเกินนะครับตอนนี้สภาพทีมก็ย่ำแย่อยู่ไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้านี้ที่ยังเจ็บเยอะขนาดนี้ก็ฤดูนี้สิบกว่าคนได้นะครับ ฤดูกาลหน้านี้ลิเวอร์พูลอาจจะสร้างโรงพยาบาลของตัวเองก็ได้นะครับถ้ายังเจ็บสภาพนี้อยู่นะครับ ก็ ตัวทีเด็ดของทางทีมเยือนนะครับโอ้ต้องบอกได้เลยว่า ฟอร์มดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาดิตคูดาร์หรือว่าพวก เบิร์กควายนะครับที่เราเคยเจอเขาในศึกพรีเมียร์ลีกครับตอนก่อนหน้านี้ที่เขาเล่นอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ ยิงไปกระจุยเลยนะครับสำหรับ เปิดลีกมาของเขานะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่านัดนี้จะเป็นยังไงครับก็ยังไงก็เตรียมยาดมไว้ข้างกายเหมือนเดิมนะครับเด็กของเราลุ้นเหนื่อยทุกถ้วยแน่นอนครับปีนี้บอกได้เลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับไว้ติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม